ที่สำคัญอย่างหนึ่งวันนี้เรามาเจอกันแล้วนะครับ แฟนคลับคิดว่ามาร์กี้กับป๊อกยังไม่เคยทำกรณีแบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นหมู่มวลละเป็นไปได้ add ไลน์กันไว้ ใคร add ไลน์กลุ่มไว้จะดีมาก เพราะว่าแอบบอกไว้ว่าปีหน้ามันจะมีแบบนี้อีกเรื่อยๆนะครับ หลังแต่งงานแนะนำเป็นว่า add ไลน์กันไว้แล้วก็หิวไปเลยครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะที่วันนี้มาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับ ชาว Pokgie on the run เนาะปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับที่ผ่านเข้ารอบมา เย้ วันนี้มีใครแจ้งยังว่ามันจะเป็นการคัดเลือกนะครับ โดยที่เราจะไม่ได้เจอกับสองคนป๊อกกับกี้ เข้าไปทีละสิบคนนะครับ ไม่มีอะไรยาก เราจะพูดถึงเรื่องราวอะไรของป๊อกใครรู้เรื่องอะไรของกี้โอเค มีใครสงสัยอะไรไหมฮะ มีใครมาเช้าสุดนะครับ หกโมงเช้าหกโมงที่บ้านอยู่ไหนฮะ นนทบุรี มีใครต่างจังหวัดไกลๆไหมฮะ ที่ไหนบ้างฮะ ภูเก็ต กระบี่ภูเก็ตกระบี่แล้วก็ ขอนแก่น เชียงใหม่ ลำปางนะครับ ทางเหนือมาแล้ว ใต้มาแล้ว โคราช โคราชเหมือนกัน รู้จักกันหรือยังฮะ รู้จักกันไว้นะฮะเผื่อมีปัญหาในจังหวัดจะได้ยืมตังค์กันได้นะฮะ อ่ะไม่เป็นการเสียเวลาครับเชิญกับเจ้าภาพงานวันนี้ครับ พี่ป๊อกและพี่มาร์กี้
เดี๋ยวแวะมาก่อนนะคะ อยากจะมาให้กำลังใจทุกคน อยากจะมาให้กำลังใจทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอยากให้คนที่สนับสนุนทั้งเราสองคนได้มีโอกาสมาร่วมงานแต่งงานของเรานะคะ ก็ตื่นเต้นไหมอ่ะ ไม่ต้องเครียดนะคะวันนี้สบายสบาย
ที่เข้าไปสัมภาษณ์อะไรก็ไม่น่าจะยากอะไรขนาดนั้นนะครับ
ไม่ถึงขั้นสอบเข้ามหาลัยใจเย็นๆ ก็อยากรู้ไหมเอ่ยว่าจะได้เข้าไปทั้งหมดกี่คน
ผมก็เป็นคนพูดใช่ไหม
อ่า
โอเคก็จะ narrow down มาเหลือที่ โอเคที่ ยี่สิบสี่ คนนะครับผม คือจริงๆแล้วอยากจะบอกบอกเลยแล้วกันเนาะก็สำหรับคนที่มาที่นี่เราเราพาไปเที่ยวทุกคน เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียใจ สองวันหนึ่งคืน ที่บอกไม่ต้องเสียใจนะเต็มที่นะอย่างน้อยอันแรกเลยคือเราเดี๋ยววันนี้เราได้มาเจอกันด้วยกันทุกคน อันที่สองคือถึงแม้จะไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมตัวนี้ อย่างน้อยมกราเราได้ไปเที่ยวที่ทะเลด้วยกันแน่นอน
วันนี้ก็เต็มที่ทุกคนนะคะ สู้ๆ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ
ขอบคุณครับปรบมือส่งสองคนไปแล้ว
ขอให้โชคดี
โชคดีนะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในไม่ต้องกลัวพี่นะ ดูหลายคนดูแบบโอ้ไอแว่นนี่จังกัดกูไหมเนี่ยอ่าบางทีกล้องมึงก็ใกล้ไปนะ สิบสามคนแรกครับ เชิญจ้ะตามคุณพี่
หาผู้โชคดีอีกจำนวนไม่เท่าไหร่ จากทั้งหมดในห้องนี้เพื่อจะไปงานแต่งป๊อกกับมาร์กี้เลยถามก่อนว่าวันที่ยี่สิบสี่ใครไปไม่ได้บ้าง
ไม่มีนะ
อ่าไม่มีนะ โอเค
ไม่มีนะ รับรองหายอยู่
ตอนแรกหนูไม่ได้เป็นแฟนคลับใครเลยค่ะ หนูก็ดูพี่กี้จากวายุภักษ์มนตาก็ยังไม่ได้ชอบ
ทำไมหนูถึงชอบป๊อก
ผลงานเพลงทุกเพลงค่ะ
สักนิดหนึ่ง
ตั้งแต่เล็กจนโตมีความฝัน
ชอบพี่ Margie มากค่ะ
เริ่มจาก
เริ่มชอบกี้จากบาดาลใจ นานมาก สี่หัวใจของขุนเขาค่ะ เรื่องวายุภักษ์มนตาค่ะ
แล้วก็เรื่องที่ชอบที่สุดคือรักเกิดในตลาดสดครับ
ก็พ่อแม่เคยบอก be a man ไปให้สุดอย่าไปหยุด when we can
พี่ป๊อกจบอะไรรู้ป่ะ พี่ป๊อกรอยสักแรกที่สักคือ
ภาษาจีนชื่อชื่อเขาอะ
ไหล่ซ้ายหรือขวา
ซ้าย
เพราะเพราะเราทำผิดก็ต้องยอมรับ แต่ตอนนี้อาจจะกลับไปดิสนีย์แลนด์ Put your hands up Put your hands up แล้วก็ต่อ
แล้วหนูก็มาดูผู้กองยอดรัก พี่กี้เขาเป็นหมอทหาร หนูก็เลยอยากเป็นหมอทหาร
ชอบพี่กี้เพราะว่าพี่กี้เขาเป็นคนที่แบบ friendly อ่ะไม่หยิ่ง แล้วเวลาหนูไปเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่กี้ที่กองละคร หนูชอบมากที่พี่กี้บอกว่าจำได้สิทำไมจะจำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีมาก พลังบวกมากค่ะ
เวลาเราเจอพี่พี่กี้อ่ะแล้วพี่กี้จำหนูได้มันคือหนูรู้สึกดีใจมาก การตื่นตื่นเช้าขึ้นมาทำงานอีกวันนึงคือแบบพาไปเล่าให้ใครฟังเนี่ยมันรู้สึกแบบตื้นตันแล้วก็ดีใจแบบดีใจมากอ่ะ ดีใจมาก
หนึ่งสองสาม
อยากให้เธอรู้ This is for you ก็ไม่เคยได้บอกว่าโชคดีแค่ไหน ยังไงก็
พี่ป๊อกพี่กี้ดูอยู่บอกพี่ป๊อกพี่กี้หน่อยว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
พี่กี้เป็นคนน่ารักมาก แล้วก็ชอบรอยยิ้มพี่มากค่ะ คือแบบเห็นแล้วก็มีกำลังใจ
ความรักทั้งคู่ทำให้แบบเป็นเกิดแรงบันดาลใจหรือเขาเป็นไอดอลให้เราแบบปฏิบัติตัวกับแฟนยังไงไปถ่ายรูปที่ดิสนีย์แลนด์แต่ว่าเป็นที่โตเกียวรูปแบบคล้ายๆกันแต่ว่ามันยังไม่ได้ขอแต่งงาน
ที่ชอบมากที่สุดถามต่อกับ Pokgie มันมีคนถามว่าถ้าลูกเป็นเพศที่สามเนี่ยจะทำยังไงเขาบอกว่าเขาโอเคเขารับได้แต่ต้องให้หล่อกว่าพ่อให้สวยกว่าพ่อนะเออสวยสวยกว่าแม่อันนี้คือประทับใจมากว่าแบบเฮ้ยผู้ชายคนนี้แม่งเจ๋งว่ะ
ก็ขอขอให้พี่ป๊อกกับพี่กี้รักกันนานๆเป็นแบบเป็นตัวของตัวเองอะค่ะมีเรื่องอะไรก็ขอให้แบบผ่านไปด้วยดีทุกเรื่องค่ะ
แล้วพอดูแล้วแบบชอบไปไล่ย้อนดูทุก อี พี ทั้งหมดเลยค่ะ
รักเขาในแบบที่เขาอยู่ด้วยกันเขาน่ารัก
ขอ request นิดนึงได้ไหมคะคืออยากให้พี่เขาแบบทำคลิปเพิ่มอีกเยอะๆแบบ
ทำไมถึงอยากมา
ก็ชอบดูพี่เขา
ชอบดูพี่ป๊อกพอได้เจอก็พอแล้ว
เขามีความสุข
หนึ่งสองสาม
ไป crash ไป crash ห้องเลยไหม
ในมือชิดใน
นี่แล้วเราจะไปไหนอะเนี่ย
ไปคุยงานนิดหน่อย
ยูจะไปไหน
ไปคุยงาน
ขอเพิ่ม volume นิดนึงได้ปะ
ไม่ได้ ถ่ายรูปอายจะแย่
Mindset baby.
วันนี้วันพฤหัสนะครับ ก่อนงาน สาม วันมาเล่นคอนเสิร์ตที่ปิ่นเกล้านะครับ ชื่อละฟ้านะครับ เราก็เต็มที่สนุกแน่นอน ไปดูกัน
โชว์อะไรตามได้ใช่ไหม ดี เจ P let's go ชูมาขึ้นมาเลย
เธอต้องการอย่างนั้นก็ต้องทำใจ oh baby เธอไม่รักก็ไม่เป็นไร เธอไม่รักก็คงไม่ตาย ไม่ได้รักกันตอนสุดท้ายก็ไม่
เต็มที่ Hey P let's go
ไม่เป็นไร เธอไม่รักก็คงไม่ตาย ไม่ได้รักกันตอนสุดท้ายก็ไม่เป็นไร oh baby
อยากจะขอบคุณทุกคนมากนะที่มาสนุกด้วยกันในวันนี้นะครับผมเองก็เพิ่งมั่นไปนะ เพิ่งมีแหวนอยู่ในนิ้วเลย ขอ เสียงให้แหวนผมหนึ่งทีได้ป่ะ เพลงต่อไปก็เป็นแฟนของผมหนึ่งสองสี่ We love you We love you Thank you Thank you for being here.
คิดอะไรขนาดนั้น
ไม่รู้
Let's go.
รูปนี้นี่คือช่วยขอแคปชั่นหน่อยขอแคปชั่นรูปนี้หน่อย
มาหาพี่สิน้อง
อยากจะบอกว่าด้วยชุดของกี้ที่แบบมันใหญ่แล้วมันหนักมากอะแล้วดูช่วยดูทางหน่อยครับ เอออายเดินนานแน่นอน